นางสุมนาเทวี เรียกบิดาว่าน้องชาย ผู้กระทำบุญไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินใจในโลกนี้ ละไปแล้วก็ย่อมเพลิดเพลินใจในโลกหน้า เรียกว่า จะอยู่หรือจะตายก็ย่อมเพลิดเพลิน เขาย่อมเจริญใจว่า เรากระทำบุญไว้แล้ว เมื่อไปสู่สุคติก็มีแต่ความเพลิดเพลินใจยิ่งขึ้น นางสุมนาเทวี บุตรสาวคนเล็กของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก่อนตายเรียกพ่อว่าน้องชาย ในกรุงสาวัตถีนั้น ในแต่ละวันจะมีภิกษุสองร้อยรูปมาฉันในเรือนของอนาถบิณฑกะเศรษฐี แม้ที่เรือนของนางวิสาขามหาอุบาสก อุบาสิกา มีภิกษุสองพันรูปเข้ามาฉันทุกวัน แต่ท่านเศรษฐีและมหาอุบาสิกา ไม่ได้อยู่ในถวายทานในเรือนของตน เพราะต้องออกไปร่วมงานที่มีผู้เชิญมาเกือบทุกวัน ครั้งนั้นเกิดธรรมเนียมว่าบุคคลใดจะถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ จะต้องเชิญทั้งสองท่านให้มาร่วมงาน เพราะทั้งสองเป็นผู้รู้ความชอบใจและกิจที่ควรทำแก่ภิกษุสงฆ์ นางวิสาขาจึงตั้งหลานสาวให้คอยเลี้ยงดูภิกษุที่เข้ามาในเรือนของตน ส่วนท่านเศรษฐีก็ตั้งลูกสาวคนโตคือ นางมหาสุภัทธา ผู้เป็นพระโสดาบัน ให้ทำหน้าที่แทนตน เมื่อนางแต่งงานไปสกุลสามีก็ตั้งลูกสาวคนกลางคือ นางจูลสุภัทธา ผู้เป็นพระโสดาบันให้ทำหน้าที่ เมื่อนางแต่งงานไป สกุลสามีก็ให้ลูกสาวคนเล็กคือ นางสุมนาเทวี ซึ่งเป็นกุมาริกาเด็กสาวทำหน้าที่ ต่อมา นางฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระสกทาคามี ต่อมา นางเกิดเจ็บป่วยจนรับประทานอาหารไม่ได้ จึงให้สาวใช้ไปตามท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดากลับมาบ้านโดยเร็ว บิดามาแล้วถามว่า ลูกสุมนา เจ้าเป็นอะไรหรือ ตอบว่า อะไรเล่าน้องชาย บิดากล่าวว่า เจ้าเพ้อไปแล้วหรือลูก นางสุมนากล่าวว่า เราไม่ได้เพ้อหรอกน้องชาย เจ้ากลัวหรือ เราไม่กลัวหรอกน้องชาย จบแล้วนางก็สิ้นใจ เศรษฐีเป็นอุบาสกโสดาบันจึงไม่อาจข่มความโศกเศร้าได้ จัดการสรีระของลูกสาวแล้ว เดินร้องไห้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระเชตวัน วิหารตรัสถามว่า เหตุใดท่านจึงมีความทุกข์ มีใบหน้าชุ่มไปด้วยน้ำตา ทูลว่า ลูกสาวของข้าพระองค์ตายแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ตรัสว่า ท่านก็รู้ดีว่าสรรพสัตว์ต้องตาย เหตุไรจึงโศกเศร้า ทูลว่า ข้าพระองค์เสียใจมาก เพราะลูกสุมนาเป็นคนที่ถึงพร้อมด้วยหิริโอตตัปปะ นางน่าจะคุมสติได้ ก็คุมไม่ได้ เอาแต่บ่นเพ้อก่อนตาย ตรัสถามว่า นางพูดว่ากระไรบ้าง เศรษฐีทูลถามการสนทนาให้ทรงทราบแล้ว และศาสดาตรัสว่า ท่านมหาเศรษฐี ลูกสาวของท่านไม่ได้เพ้อหรอก ที่นางพูดอย่างนั้น เพราะนางแก่กว่าท่านโดยมรรคผล ท่านเป็นพระโสดาบัน ส่วนนางเป็นพระสกทาคามี นางจึงกล่าวอย่างนั้น เศรษฐีทูลถามว่าบัดนี้นางเกิดที่ไหนหรือ พระพุทธเจ้าค่ะ ตรัสว่านางเกิดในภพดุสิต เศรษฐีทูลว่า ธิดาของข้าพระองค์ใช้ชีวิตเพลิดเพลินอยู่ท่ามกลางญาติในโลกนี้ จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ได้เกิดในสถานที่เพลิดเพลินอีกเทียว พระศาสดาตรัสว่า เป็นอย่างนั้น เป็นธรรมดาของผู้ไม่ประมาท ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าเทียว สิ่งที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลินในโลกนี้คือกรรม ได้แก่ เพลิดเพลินว่าเราได้ทำกุศลไว้แล้ว บาปเราไม่ได้ทำ ย่อมเกิดความโสมนัส เพลิดเพลินในโลกหน้าเพราะเสวยวิบาก ผลของบุญ ผลของกุศลให้ผล ย่อมเพลิดเพลินยิ่งขึ้น เพราะเสวยทิพยสมบัติในดุสิตตลอด ห้าสิบเจ็ด โกฏิปีบ้าง หกล้านปีบ้าง สงฆ์สาวก หมู่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง อาหุเนยโยควรแก่การสักการะ ปาหุเนยโยควรแก่การต้อนรับได้แก่ พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ดังนั้น จึงรวมถึงอนาถบิณฑกะเศรษฐีและนางสุมนาเทวีด้วย เพราะสาวกสงฆ์หมายรวมทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตที่เป็นพระอริยะ